กล่องอะโวคาโดกันค่ะทุกคนนี่เลยนะคะ จากร้านนี้นะคะ นี่กล่องมาดีนะแพ็กเกจมาดีกล่องไม่เยินเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ เรามาดูข้างในกัน อันนี้น่าจะเป็นใบรับประกัน วิธีการกินการบ่ม ทุกคนอะโวคาโด นี่ พร้อมกินมีหรือยัง ได้กี่ลูกมาดูกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ ลูกค่ะ สนใจอะโวคาโดนะคะ ร้านนี้เลยนะคะ กดสั่งในตะกร้าเหลืองด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวจิวมารีวิวทีละลูกนะคะ